พอพอเราคู่กันที่ไบวินที่ว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
on air ปั๊บปรากฏว่ามันเป็นกระแสแบบบูมหนักขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งครับมันก็เลยทำให้กระแสซีรีส์วายเนี่ยเหมือนมันรุนแรงปะทุรุนแรงมากขึ้นไปอีก
มากๆครับ อืม
จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ต้องใช้คำว่าซีรีส์วายเอ่อล้นตลาด
อืมคือทุกคนลงมาทำหมดเลย
นะครับทุกๆคนก็หันมาผลิตซีรีส์วายกันหมด
ครับผมอืม
ก็เลยตอบไม่ได้ว่าจริงๆแล้วมันจะอยู่ไปอีกนานแค่ไหนเพราะว่าตอนแรกๆเราก็ไม่คิดว่ามันจะมาได้ได้รุนแรงขนาดนี้เหมือนกัน
ขนาดนี้มาไกลขนาดนี้ครับ
ครับ แต่เมื่อมันมาถึงแล้วเนี่ยก็ได้แต่พูดกันว่าโอเคตราบใดที่ยังมีมีมีคนดูนะครับเราก็คงจะต้องอ่าทำตอบสนองคนดูไปด้วยการอ่าพัฒนาหรืออะไรต่อเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับผม
นะครับ คือจริงๆแล้วผมเชื่อว่าเขาเขาก็มาจากแฟนๆละครอย่างอื่นมาก่อนแหละครับ
นี่เลยจริงๆครับ
ก็มีมีหลายๆคนที่พอมาดูซีรีส์วายแล้วก็กลับไปดูละครแบบเดิมไม่ได้
สลับ ครับตัว Secret Sauce อันนี้มันมันคืออะไรครับพี่ถา
ผมเชื่อว่าน่าจะมาจากโอเคก็อย่างที่บอกครับว่าเราเราทำมาเยอะใช่ไหมครับทำมาทำมามากก็
ครับ
คิดว่าประสบการณ์ที่เราที่เราสั่งสมมาด้วยก็อาจจะทำให้เข้าใจคนดู
ครับผม ว่าเขาชอบแบบนี้บทแบบนี้แคสแบบนี้
มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับก็ก็ก็คิดว่าเราจะเข้าใจตรงนี้มากหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
แล้วก็ทีมงานที่ทำอย่างต่อเนื่องมา ก็ประสบการณ์ก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆก็จะมีโอกาสที่จะเข้าใจ
ครับผม
มากขึ้นมากมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม ว่าคนดูน่าจะชอบ
นะครับ แบบไหนอะไรเงี้ยครับ
แบบไหน
นะครับ
จับเข่าคุยหุ้น เจาะลึกการลงทุนหุ้นไทย พร้อมโพยหุ้นแนะนำประจำเดือน
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับคุณสถาพรพานิชรักษาพงศ์นะครับหรือว่าคุณถานะครับคุณถาเป็น ซี อี โอ ของ GMMTV นะครับซึ่งอยู่ในกลุ่ม ONE หรือว่าหุ้น ONEE ของเรานะครับเวลาเราพูดเรื่อง เอ่อ GMMTV เนี่ยแน่นอนทุกคนก็นึกถึงซีรีส์ Y นะครับเพราะทาง GMMTV เนี่ยมีซีรีส์ Y โด่งดังหลายเรื่องนะครับแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือน Pride Month ด้วยเราก็เชิญคุณถามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องตัวซีรีส์ Y นะครับสวัสดีครับคุณสถาพรขออนุญาตเรียกว่าพี่ถานะครับ ตัว Y Series เนี่ยมันมันเริ่มมายังไงครับพี่ถาแล้วทำไมเราถึงเรียกว่าซีรีส์ Y
ครับจริงๆ Y เนี่ยมันเริ่มมาจากวัฒนธรรมการ์ตูนของญี่ปุ่นนะครับ จริงๆมันคือเริ่มต้นจากความเป็นมังงะก็คือการ์ตูนญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่า
อ๋อ อ๋อโอเค
ยาโออิ นะครับ
โอเค
อ่าคนไทยก็มาเรียกว่า Y แต่ถ้าถามว่าเรื่องซีรีส์เนี่ยครับอ่าบอกตรงว่าก็ไม่ได้ยังไม่ได้สืบค้นลงลึกไปว่าซีรีส์เรื่องแรกๆมันมันคืออันไหนนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นจากญี่ปุ่นนะครับอันนี้นี่คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
คือจากมังงะมาเป็นซีรีส์ญี่ปุ่น
อ่าอันนี้คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
นะครับแต่ของไทยเองเนี่ยซีรีส์เรื่องแรกเลยที่เรียกว่า Y จริงๆอ่ะน่าจะเป็นเรื่องเอ่อ Love Sick นะครับ
อ๋อ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมา
ครับ
ประมาณ สองสาม ปีครับก่อนที่ GMMTV จะทำซีรีส์
อืม
Y เรื่องแรก
ครับผม
ก็คือ Sotus The Series ครับ
อ๋อโอเค
พอหลังจากนั้นก็ต้องบอกว่าบูมบูมแบบต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้
ครับผม
นะครับเพราะว่าทำค่อนข้างจริงจัง
ครับผม
ครับแล้วก็ต่อเนื่องด้วยการต่อยอดไปในหลากหลายรูปแบบ
ครับผมบูมต่อเนื่องจริงๆพอดีผมเพิ่งไปเที่ยวโตเกียวมาเดินอยู่กลางโตเกียวก็เห็นโปสเตอร์ไบรท์วิน
นะครับ ครับ ครับ ครับ
อยู่กลางโตเกียวเลยททีนี้อันเนี้ยอันเนี้ยพี่ถาคิดว่ามันมันเป็นแฟชั่นไหมคือคือมันจะ
ครับ
fade ไปไหมหรือจริงๆพี่ถาคิดว่ามันมันมันกลายเป็นประเภทของซีรีส์ประเภทของละครที่จะอยู่ตลอดไปละ
ครับ คือตอนแรกๆที่เราทำเริ่มที่เริ่มที่เริ่มจากโซตัสอย่างที่บอกนะครับแล้วเราก็ยังมีทำมาเรื่อยๆแต่จริงๆแล้วก็แค่ปีละเรื่องสองเรื่องเท่านั้นเองปรากฏว่าพอ
ครับ
พอเราคู่กันที่ไบร์ทวินที่ว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
on air ปั๊บปรากฏว่ามันเป็นกระแสแบบ บูมหนักขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งครับมันเป็นมันก็เลยทำให้กระแสซีรีส์วายเนี่ยเหมือนมันรุนแรงปะทุรุนแรงมากขึ้นไปอีก
มากๆครับ อืม
จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ต้องใช้คำว่าซีรีส์วายเอ่อล้นตลาด
อืมคือทุกคนลงมาทำหมดเลย
นะครับทุกๆคนก็หันมาผลิตซีรีส์วายกันหมด
ครับผมอืม
ก็เลยตอบไม่ได้ว่าจริงๆแล้วมันจะอยู่ไปอีกนานแค่ไหนเพราะว่าตอนแรกๆเราก็ไม่คิดว่ามันจะมาได้ได้รุนแรงขนาดนี้เหมือนกัน
ขนาดนี้มาไกลขนาดนี้ครับ
ครับ แต่เมื่อมันมาถึงแล้วเนี่ยก็ได้แต่พูดกันว่าโอเคตราบใดที่ยังมีมีมีคนดูนะครับ
ครับผม
เราก็คงจะต้องอาทำตอบสนองคนดูไปด้วยการพัฒนาหรืออะไรต่อเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ
ครับผม
นะครับ
เวลาพี่ถาพูดว่ามันประทุรุนแรงหรือมันมันดังมากๆเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจมันไม่ได้ดังอยู่เฉพาะในเมืองไทยเพราะอย่างที่ผมบอกผมไปโตเกียวก็เจอโปสเตอร์ไบรท์วินแล้วก็เคยเห็นในข่าวว่าน้องเขาก็ไปออกคอนเสิร์ตอะไรที่เมืองจีนที่ประเทศอื่นๆด้วยมันกลุ่มคนดูเนี่ยมันมันมีประเทศไหนบ้างเฉพาะเอเชียไหมครับฝรั่งเขาดูไหม
ครับ ครับ คือจริงๆเราต้องบอกว่า สาววายที่ว่าเนี่ยนะครับ
ครับ
ในเอเชียเนี่ยคือเป็นหลักนะครับเพราะว่า
อืม
เหมือนกับอาจจะเป็นไปได้ว่าซีรีส์ซีรีส์ไทยนะครับ
ครับ
ก็มีความเป็นวัฒนธรรมเอเชียผมเชื่อว่ามันก็มีความใกล้เคียงกับตรงนี้มากเพราะฉะนั้น
อืม
ก็จะเก็บกลุ่มแฟนคลับที่เป็นที่เป็นเอเชียด้วยกันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในแถบเอเชียทั้งหมดเนี่ยจึงจึงเป็นแฟนซีรีส์วายไทยเรียกว่าทั้งหมดแต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับในยุโรปอเมริกาอเมริกาใต้
ครับผม อืม
แล้วก็ก็เรียกไปหมดเลย
อ๋อเราก็เราก็ส่งไปด้วย
ใช่ครับคือใช้เป็นว่าแฟนคลับแล้วกันครับคือมีผู้ชม
ครับ
มีผู้ชมผู้ชมซีรีส์
ครับ
ของของเรานะครับ
ครับผม
กว้างไปถึงขนาดนั้นแล้วนะครับ
โอเคเวลาในเอเชียเนี่ยเอิ่มที่ผมเห็นก็ต้องเป็น
ครับ
North Asia หรือว่าอาเซียนเราไป
ครับ
South Asia ด้วยไหมครับเอิ่ม
จริงๆไปหมดเลยนะครับ
ออกไปอินเดียไปอะไรอย่างนี้ด้วย
คือคือคือจริงๆแล้วอินเดียนี่ตอนนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยครับคือก่อนหน้านั้นนะครับก็จะเป็นจีนนะครับ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็เป็นอาเซียนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ต่อมาก็พอพอเราคู่คู่กันบูม
ครับ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะมาแรงมากครับ
ครับผม
คนญี่ปุ่นจะชื่นชอบนักแสดงแล้วก็ซีรีส์เราซีรีส์เราเยอะขึ้น
ผมเคยเห็นรูปไบร์ทวินไปคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นคนเยอะมากเป็น
ครับ ใช่ครับ
stadium อ่ะ
ครับใช่ครับเราเคยไปจัดงานที่นั่นเราจัดสองรอบนะครับสองวัน
ครับ
อ่ารอบหนึ่งจุคนได้หนึ่งหมื่นคนแล้วก็สองรอบโซเอา
อืม ครับผม
ครับ
ครับแล้วนอกจากประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มีประเทศอื่นที่เขาผลิตซีรีส์วายไหมครับ
ครับ ถ้าประเทศที่เป็นหลักๆน่าจะเป็นญี่ปุ่นและก็เกาหลีนะครับ
อ๋อ
ที่ที่ที่ยังผลิตซีรีส์วาย อยู่แล้วก็น่าจะเยอะขึ้นด้วยตามกระแสที่เราทำตอนนี้เหมือนกัน
แต่เราเป็นคนจุดกระแสอันนี้
คือเชื่อว่าตอนพวกเราหลังจากพวกเราคู่กันนะครับ
ครับผม
ก็จะจุดกระแสไปหมดเลยทุกๆที่
อ๋อ
ครับ
แต่ถ้าในแง่ความดังใน
เท่าที่ทราบมานะครับจะเป็นอย่างนั้น
ความดังในตลาดโลกถ้าของเราไปเทียบกับเกาหลีกับญี่ปุ่นนี่เราเรา
ครับ ครับ คือต้องใช้คำนี้ครับว่าอ่าโอเคเป็นเรื่องๆมากกว่า
ครับ
อ่าเป็นเรื่องๆไม่ก็คือไม่ได้หมายความว่ามีซีรีส์วายทุกเรื่องที่จะที่จะโด่งดังไปในระดับนั้นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อโอเค
อ่าครับเพราะฉะนั้นก็ก็จะเป็นเรื่องๆไปที่ว่ามาเนี้ยก็จะก็จะดังมากหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ก็อืม ครับผม
เป็นเป็นเป็นที่รู้จักของ แฟนคลับต่างชาติเยอะหน่อยครับ
ครับผมครับพี่ถาแล้วทำไมเวลาเราพูดซีรีส์วายเนี่ยเอ่อบางเห็นผมเห็นบางที magazine ฝรั่งเขาก็จะเรียกว่าเป็น boys love นะครับ
ครับ
ทำไมทำไมไม่มี girls love
จริงๆแล้ว Y เนี่ย คือยาโออิเนี่ยคือเป็นเป็น
ยายา
boy love นะครับ
ยาโออิ
ยาโออิ
ยาโออิโอเค
นี่คือ boy love ใช่ไหมครับแล้วก็เออ
ครับ อ๋อความหมายมันคือ boy love อยู่แล้ว
ใช่ครับ ยูรินี่คือ girl love เพราะฉะนั้นมันคือ Y เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยของของไทยเองก็ก็เริ่มมีให้เห็นแล้วนะครับ
โอเค ครับผม
เริ่มมีให้เห็นอยู่สองเรื่องสามเรื่องแล้วเนี่ยครับ
ครับผม
ของขนาด GMMTV เองก็ยังทดลองทำไปเมื่อปีที่แล้ว ที่เป็นคู่รองอยู่ในซีรีส์
อ๋อเป็นวายแบบยูริ
ใช่ครับมีมีเป็นคู่รองอยู่ในซีรีส์เรื่องหนึ่งในแค่เพื่อนกับเพื่อนนะครับ
แต่คู่หลักนี่ก็ยังเป็นเป็น boys love
คู่แล้วก็ ใช่ครับยังเป็นโอมณนนท์ในเรื่องแค่เพื่อนกับเพื่อนนะครับ
อ๋อโอเค
แล้วพอมาปีนี้เราก็ขยาย เอาเอาคู่รองที่เป็นผู้หญิงสองคนในเรื่องก็คือน้องมิวกับน้องเลิฟมาต่อยอดทำเป็นซีรีส์เต็มๆในปีนี้
ครับ อ๋อโอเค
ทำซีรีส์เรื่องใหม่เลยโดยใช้สองคนนี้มาเป็นนักแสดงนำน่าจะปลายปีนี้มากกว่าประมาณนี้นะครับตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนเริ่มถ่ายทำ
on air เมื่อไหร่นะครับ อ๋อโอเค โอเคต้องต้องทุกคนต้องรอดูเลยนะครับเป็น
นะครับ ต้องรอดูครับแต่ว่าในตลาดตอนนี้เริ่มเริ่มมีให้เห็นแล้วครับ
ครับเป็นซีรีส์วายแบบยูริ
ใช่เพียงแต่ว่ายังไม่เยอะเท่าเท่าเท่าซีรีส์ที่ซีรีส์วายผู้ชายนะครับ
ครับผมขณะของต่างประเทศผมเข้าใจว่าพูดถึงวายปั๊บก็เป็นยาโออิมากกว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นยูริ
ครับ ณขณะนี้เอ่อเป็นอย่างนั้นครับ
ครับผม
มีการผลิตซีรีส์วายผู้ชายมากกว่า
อันเนี้ยเป็นเพราะกลุ่มคนดูกลุ่มคนดูซีรีส์วายซึ่งตอนนี้เป็นยาโออิเนี่ยเป็นเป็นเป็นกลุ่มไหนนะครับ
ครับ เป็นผู้หญิงนะร้อยละแปดสิบ
ไม่ใช่ แอล จี บี ที ด้วยเป็นผู้หญิง
ร้อยละแปดสิบเป็นผู้หญิงครับถ้าเป็นผู้หญิงแท้ๆตั้งแต่วัยรุ่นยันยันคนทำงานไปเลยครับเราเคยเจอแฟนคลับที่อายุมากที่สุดประมาณหกสิบปี
เป็นเป็นเป็นผู้หญิงอายุ น้อยๆอ๋อโอเคผมยังคิดว่าเป็นน้องๆวัยรุ่น
นะครับ ก็ก็เริ่มตั้งแต่วัยรุ่นนะครับเริ่มแต่วัยรุ่นแต่ว่าแปลกตรงที่ว่าจับมาถึงกลุ่มคนทำงานด้วยนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็แล้วก็อย่างที่บอกว่าก็ก็มีมีมีอายุหกสิบด้วยที่ที่มาชื่นชอบนักแสดงของเราอะไรเงี้ยครับ
ครับผมอันเนี้ยเราเราเคยทำ survey ไหมครับว่าคนที่เขาดูซีรีส์วายแบบติดเลยเนี่ยนะ
ครับ
คือเขาดูละครประเภทอื่นด้วยไหมหรือว่าเขาชอบแนวนี้เลยจริง
คือจริงๆแล้วผมเชื่อว่าเขาเขาก็มาจาก แฟนๆละครอย่างอื่นมาก่อนแหละครับ
ครับ
ก็มีมีหลายๆคนที่พอมาดูซีรีส์วายแล้วก็กลับไปดูละครแบบเดิมไม่ได้
สลับไปสลับออกกลับไม่ได้อืมอืม
ก็ไม่ไม่ได้ก็มีแต่บางคนก็ยังได้นะครับเขาก็ดูดูทุกอย่างอะไรเงี้ยครับ
สลับไปสลับมา ครับผม
เท่าเท่าที่เคยเจอนะครับที่ที่พูดคุยกันมาครับ
ครับผม โอเค แล้วแล้วทำไมทำไมมันต้องเป็นซีรีส์วายทำไมไม่มี movie วายหรือว่ามันก็จะมีไอ้ แอล จี บี ที หนังอย่างที่ฉายบน Netflix เรื่อง
Call Me by Your Name ใช่ไหมครับ
Call Me by Your Name ไอ้อย่างเงี้ยถือเป็นวายไหมครับ
คือ มันมองยากครับแล้วแล้วแต่คนมองถ้าถ้าถ้าเป็นผมผมว่าอันนั้นก็เป็นเป็นซีรีส์
อืมอืม
แอล จี บี ที คิว อะไรเงี้ยครับที่เป็นอีกอีกอีกแนวหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ครับผม แต่เขาจะไม่เรียกว่า movie วาย
ครับ เอ่อมันยังไม่มีใครเรียกนะครับ
ครับผม
ครับอาจจะเป็นเพราะว่า หนังวายเนี่ยมัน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 ใช้เวลาแค่สองชั่วโมงอาจจะไม่ได้ตรึงแฟนคลับ
อืม
ได้เหมือนการทำซีรีส์วายซึ่งจะต้องใช้เวลาออกอากาศประมาณ สองถึงสาม เดือน
แต่ที่ผมสังเกตเองถ้าเป็นหนังเนี่ยอันนี้นี่ความเอ่อความเห็นส่วนตัวนะครับมันมันจะออกไปแนวบางทีจะหนักนิดนึง
ครับ ครับ
จะจะไม่ได้จะไม่ได้เหมือนซีรีส์วาย
ใช่ครับก็อาจจะมีส่วนครับ แล้วแต่แล้วแต่แนวของของของเอ่อเนื้อหาที่มาทำ
ครับผม ครับผม
นะครับ
เอิ่มเวลาที่พี่ถาสร้างซีรีส์วายนะครับ
ครับ
ทีมงานที่สร้างไม่ว่าจะเป็นทีมงานเขียนบททีมงานถ่ายทำ costume ทุกอย่างเนี่ยต้องต้องต้องแยกเป็นทีมต่างหากไหมว่าเขา
ครับ
specialize ด้านวายเลยหรือว่าเขา
ตอนนี้ที่ทำอยู่ไม่ได้แยกนะครับคือโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาทำได้ทั้งทั้งซีรีส์ทับปกติธรรมดาแล้วก็ซีรีส์วายนะครับ
ครับผม
ก็อาจจะมีบางทีมบางคนเท่านั้นเองที่แบบอ่ะก็ก็ก็เน้นหนักซีรีส์วายเป็นหลักอะไรเงี้ยครับ
คือถนัดที่จะทำอันนั้น
อาจเช่นเช่นอาจอาจจะตัวผู้กำกับเองที่อาจจะถนัดทำซีรีส์วายมากกว่าแต่ถ้าบอกว่าทีมงานหรือคนเขียนบทเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ก็เป็นรวมๆกันนะครับ
ครับ อืมครับผมครับคำถามสุดท้ายแล้วครับพี่ถาเอ่อตอนนี้ก็มีหลายช่องแล้วก็หลายโปรดิวเซอร์ซึ่งทำซีรีส์วายออกมาเนี่ยพี่ถาพูดว่ามันบูมมากๆไอ้
ครับ ครับ ครับ
Secret Sauce เราคืออะไรคือผมเห็นเอ่อหลายๆช่องหรือว่าหลายๆ production ทำมามันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเปรี้ยงอ่ะคือคนดูไม่ค่อยเยอะแต่ของเราทำมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะประสบความสำเร็จหลายๆเรื่องนะครับตัว Secret Sauce อันนี้มันมันคืออะไรครับพี่ถา
ผมเชื่อว่าน่าจะมาจากโอเคก็อย่างที่บอกครับว่าเราเราทำมาเยอะใช่ไหมครับทำมาทำมามากก็
ครับ
คิดว่าประสบการณ์ที่เราที่เราสั่งสมมาด้วยก็อาจจะทำให้เข้าใจคนดู
ครับผม ว่าเขาชอบแบบนี้บทแบบนี้แคสแบบนี้
มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับก็ก็ก็คิดว่าเราจะเข้าใจตรงนี้มากหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
แล้วก็ทีมงานที่ทำอย่างต่อเนื่องมา ก็ประสบการณ์ก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆก็จะมีโอกาสที่จะเข้าใจมากขึ้นมากมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม อืม ว่าคนดูน่าจะชอบ
นะครับ แบบไหนอะไรเงี้ยครับ
แบบไหน
นะครับ
นะครับผมซีรีส์วายที่เป็นยูริชื่ออะไรนะครับพี่ไหนอีกทีหนึ่ง
อ่า ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียงอันนี้คือของ GMMTV นะครับที่กำลังจะออกมา
ครับผมออกอากาศตอน
น่าจะประมาณปลายปีนี้นะครับ
โอเคได้ครับก็ทุกท่านรอชมนะครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสถาพรพิถาของเรามากนะครับมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับตัวซีรีส์วายในเดือนไพร์มันขอบคุณมากครับพี่ถา
ครับ
จากที่ได้พูดคุยกับคุณสถาพรหรือพิถาของเรานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว Y Series เนี่ยหรือซีรีส์ Y เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นยาโออิหรือว่าจะเป็นยูริเนี่ยผมว่านับเป็น Soft Power อันหนึ่งของไทยได้เลยนะครับ เป็นสินค้าส่งออกได้นะครับ ตัวทาง เค เค พี เองก็แนะนำหุ้น ONEE ให้เป็น Buy นะครับสาเหตุหลักก็เป็นเพราะ ONEE เนี่ยเขาผลิตละครไม่เฉพาะซีรีส์ Y นะครับละครอย่างอื่นด้วย แล้วก็ขายไปออนไลน์ ขายไป Netflix ขายไป Disney Plus ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เรามองว่าเป็นแหล่งรายได้ที่น่าสนใจนะครับ ท้ายสุดนี้ก็ขอฝากติดตามรายการของทั้ง EDGEInvest ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อขายหุ้น จะซื้อหุ้นวันนี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ เค เค พี ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป เค เค พี Mobile